เย้
เย้ พวกเรา CGM48 สวัสดีเจ้า เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CGM48 Popup live นะคะ และวันนี้พวกเราได้กลับมาเข้าร่วมกันแล้วนะคะ
เย้
เย้ โอเคก็ขอแนะนำตัวทีละคนนะคะ ตีนะก่อนเนาะ
คนแรกเลย
สวัสดีเจ้าอิจินะ CGM48 เจ้า เย้
สวัสดีเจ้าแชมพูCGM48เจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าเคียร่าCGM48เจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าเจเจCGM48เจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าเองต้นเจ้า
เย้
สวัสดีเจ้าสิตาCGM48เจ้า
เย
เย้
้ โหวันนี้พวกเรามากันแบบว่าสดใสมากแบบคนละสี
ใช่
ใช่วันนี้
คนละ
เลย
เป็นวันแรกที่เราได้กลับมาไลฟ์รวมกัน
สีกัน
ใช
ใช
ด้วย
่เพราะฉะนั้นวันนี้คือเราจะมาคุยเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเราจะมาคุยเรื่อง
่ <laughs>
CGM48 First Album นั่นเองค่ะ
ใช่
ใช่แล้วจะบอกเลยว่าหนูเชื่อว่าทุกคนต้องอยากรู้คำถามนี้แน่นอนว่าทำไมพี่ลีนาถึงเลือกเพลงนี้มาเป็น
เออ
First Album ของพวกเราคะ
ก็มันจริงๆนะพูดมันนิดเดียวให้ผ่านทุกคนแล้วแต่ว่าทำไมเลือกเพลงนี้คือมันรู้สึกว่าที่ผ่านมาซีนแรกซีนสองซีนสามได้มาแฟนคลับของพวกเราก็มันค่อยติดตามพวกเรามาขึ้นด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าตอนที่มันซีนสามมาลีบางคนที่รู้จักพวกเรามาขึ้นที่สุดแล้วก็มันอันนี้แบบพูดเองได้หรือเปล่ามันกระแสดีขึ้นด้วยอะไรนี้แล้วก็รู้สึกว่าบางคนที่สนใจพวกเรามาขึ้นแต่ว่ามันรู้สึกดีใจมากๆที่มาแฟนคลับหรือว่าคนที่ยังไม่รู้จักพวกเราก็มาเฮ้ย CGM น่ารักนะว่าเฮ้ยมันมีความเชื่อใหม่มากๆอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกดีใจแต่ว่ามีความกดดันด้วยว่าเอ๊ะคนที่สนใจพวกเราอยู่ขนาดนี้แล้วก็ กำลังจะมาทุกคนว่าอยากคาดหวังกับพวกเรามาขึ้นแน่นอนก็รู้สึกมีความกดดันแล้วรู้สึกว่าพวกเราก็ยังไม่ค่อยเก่งเยอะมากๆเท่าไหร่นะก็เลยรู้สึกมีความกดดันแต่ว่าอยากให้มันทุกคนไม่ต้องคาดหวังเยอะกับพวกเราแต่ว่าอยากให้มันช่วยสนับสนุนพวกเราตลอดก็เลยรู้สึกว่าอยากได้มีความ คำว่าเป็นรู้สึกกดดัน ก็เลยเอามาเพลงนี้แล้วก็เป็นรู้สึกว่าเป็น first album เป็นครั้งแรกจริงๆมันไม่เหมือนกันกับซิงเกิลก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นอัลบั้มครั้งแรกก็มีความกดดันด้วยก็รู้สึกว่าเข้ากันกับอัลบั้มด้วยก็เลยเลือกมาเพล่งนี้แต่ว่าพวกเราก็มีมันเป็นความเป็นน่ารักสดใสด้วยก็เหมือนเพลงที่มันมีความน่ารักสดใสแต่ว่าเราก็เป็นพัฒนามาขึ้นโตขึ้นตั้งแต่มาซิงแรกถึงอัลบั้มแรกก็เลยมาเพลงนี้มันทำให้ว่าเป็นมันน่ารักเลยว่าแบบโตขึ้นนิดนึงแบบพี่สาวขึ้นอะไรนี้ก็เลยรู้สึกเหมาะสมกับ
อ๋อใช
CGM48 มากๆ
โอ้
ก็เลยเลือกเพลงนี้มา
ใช่เลย จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ตอนที่รู้ว่าได้เพลงนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็พอรู้ว่ามี
อืม
member เป็นน้องใหม่ของเราสองคนก็เลยอยากจะถามน้องๆมากว่าน้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะเจเจกับเคียร่า
เออ อืม
เอาเคียร่าก่อนก็ได้ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะ แล้วก็แน่นอนก็ต้องกดดันอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยใช่
อืม
เพราะว่ากลัวว่าทุกคนจะคาดหวังเยอะอะไรอย่างนี้ก็แบบ
<laughs> แล้ว
ใช่ก็
แต่เคียร่าเก่งอยู่แล้วไง
เออ
เออก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมค่ะ
เออ อืม อืม ได้สู้
ก็คล้ายๆเคียร่าเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ลองทำอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าแบบกดดันเป็นพิเศษเหมือนชื่อเพลงเลยค่ะแบบคล้ายๆคำพี่ปิ๊งเลยอะไรมหันตภัยกดดัน
ๆอืม เออ
เออ
อะไรสักอย่าง ใช่แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเหมือนกันค่ะฝากด้วยนะ
อื
อื
คะ
มใช่
ม
เย้โอ้โห คราวนี้
<laughs>
เรามาถึงที่ตำแหน่งที่สำคัญมากๆของเราก็คือ center นั่นเองอยากรู้ความรู้สึกมากๆว่าแบบสำหรับอัลบั้มแรกเราได้มาเป็น
ใช่
center เลยรู้สึกยังไงบ้างแชมพ
อืมู
ก็แชมพูนะคะก็รู้สึกว้าวมากๆเพราะว่าตอนนั้นก็ถ้าวันแรกที่ประกาศเลยตอนนั้นปวดท้องมากๆจริงๆค่ะ <laughs> พูดหลายรอบมากเพราะว่าวันนั้นแบบว่าสมองลอยแบบลอยวิววิววิวมีดาวลอยเต็มไปหมดก็ตอนนั้นแบบว่าไม่คิดว่าจะประกาศเลยจริงๆค่ะแล้วก็แบบเราก็นั่งดูพี่นะอ้าวโอเคค่ะแล้วก็แบบมีอันนี้ให้น้องๆดูนะคะแล้ววันนั้นเขาก็มีอะไรนะที่เขาหลอกให้เรา
อืม <laughs> อืม อืม
เขาหลอก
ไป
ไม่ใช่
เราเขาหลอกเรา
แข่งกีฬาแมว
เขาหลอกเราว่าแข่งกีฬา
อ๋อใช่ใช่ใช่มาช่วงโอลิมปิกเนาะ
ใช
เกี่ยวกับน้อง
เออ
่
แมวต่างๆแล้ว
คือวันนั้นหนูแบบเตรียมในทีมมาแล้วว่าแบบเราจะทำยังไงให้น้องแมวชนะดีอะไรอย่าง
เอ
เออใช่พวกเราทุก
เงี้ย
อ
ใช่
คนแต่งตัวกันแบบแมนมาก
ใช่ว่าถ้าวันนั้นทุกคนสังเกตทุกคนจะเห็นว่าพวกเราแต่งตัวกันแบบทะมัดทะแมง
อืม
ใช
แล้วก็แบบดูเป็นแบบกีฬามากๆเพราะว่า
่
เออ
ใช่
วันนั้นอ่ะเราโดนหลอกมาในธีมโอลิมปิก
ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่เออเออเออ
กีฬา
เออ
อืม
ใช่ค่ะจริงๆวันนั้นก็แบบว่าเตรียมมาแล้วน้องหอมนวลเตรียมกระโดดแล้วนะคะวันนั้น
โอ
<laughs>
<laughs> ใช่ก็วันนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะมีประกาศอะไรเลยพอมีประกาศก็
้
อืม
รู้สึกตกใจมากๆแล้วก็ประกาศไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรนะอะไรนะตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่เพราะว่าปวดท้องนำมากๆตอนนั้น <laughs> แล้วพอประกาศแบบว่าเราติดแล้วก็โอ๊ยดีใจตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณมากจริงๆอีกครั้งนึงค่ะเพราะว่าเป็นครั้งที่2ใช่ไหมคะที่เราได้
อืม อืม
เต้นในเพลงกับเพื่อนๆแล้วก็พอมาแบบสุดท้ายแล้วเราเป็น
<laughs>
center เราแบบตกใจอึ้งมากแล้วก็งงมากว่าตอนนี้เราฝันอยู่หรือเปล่านี่เราตื่นหรือยังนะแบบปวดท้องเผลอห้ลับไปหรือเปล่า
โอ
เออ
<laughs> อะไรแบบนี้แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนที่จะทำเพลงนี้ต้องทำออกมาได้ดีแล้วก็หนูก็จะพาเพลงนี้ไปให้ไกลๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงนี้งั้นก็รอติดตามนะคะ
เย
เย้
เย้
้
ใช่เลยโหพวกเราแบบว่าซ้อมกันหนักมากใช่ไหมพี่ลีนาสิตา
เออ
ใช่
ใช่ คือจะบอกว่าบรรยากาศในการซ้อมอะทุกครั้งเราก็จะซ้อมกับครูญี่ปุ่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
แล้วพอรอบเนี้ยเราเป็นเพลงของ
่
AKB48 เราก็จะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นไปอีก เพราะว่าด้วยความที่แฟนคลับอาจจะคิดว่าเราเป็นวงน้องสาว แล้วอาจจะมีเพลงจาก
อืม
STU หรือว่า HKT แล้วครั้งนี้มันเซอร์ไพรส์มากๆ
อ่าอืมอืม
เพราะว่าเราได้เพลงหนึ่งเพลงที่เป็นแบบว่าเพล่งดังของ
ใช
อ๋อมันเรื่องใหญ่เนาะ
AKB เลยของรุ่นพี่พาลูลูก็รู้สึกว่าสุดยอดมากๆจริงๆนะ
ใช่ใช
ถ้าแบ่บทุกคนน่าจะรู้จักถ้าใครที่แบบว่าชอบ
<laughs> อืม
ไอดอลญี่ปุ่นน่าจะรู้จักเพลงนี้
ใช่ จริงๆอะอยากถามทุกคนว่ามีใครแอบเดาไหมว่าแบบเอ้ยถ้ามีซิงเกิลหน้าแบบจะได้เพลงอะไรมีใครเคยคิดไหม
อืม เออ เป็นของนี้เป็นเอนเจนแน่นอนเอนเจนเราคิดมา
หนูเดาตลอด
ใช่
ตลอด
คือทุกครั้งอะพี่เจิ้นจะแบบว่าชอบคิดว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยทุ่กครั้งเลย
เออ ใช
คือแบบหนูตกใจมากว่าเฮ้ยครั้งนี้เป็น
โอ้ เออ
AKB หรอเพราะตอนแรกคิดแบบเฮ้ยน่าจะเป็นวงน้องสาวหรือเปล่าแต่พอคราวนี้ได้เป็น
เออ
AKB ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเพราะเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็แบบ
เออ
เรียนกับครูญี่ปุ่นก็รู้สึกแบบสนุกมากค่ะใช่แบบประทับใจมาก
อื ม
อ๋อแล้วก็พวกเราได้มีปล่อยคอนเทนต์ไปที่ตั้งชื่อเพลงเป็นภาษาไทยใช่ไหมสิ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช
ตา
ใช่แล้วทุกคนได้ดูกันหรือยัง
่
ได้ดูแล้วอ่ะ
ดูกันแล้วผมดู
ได้ดู
อืม
แล้ว
มาเล่าบรรยากาศในวันนั้นกันหน่อยไหมว่าแบบ
แล้ว
เออ
ได้ได้
ยังไงบ้าง
ต้องให้พี่ลีนาฟังนิดนึงเจเจรู้สึกไงบ้างไหม
วันนั้น ได้โอ้ใช่ใช่ตอนนั้น
รู้สึกหนูชอบชื่อพี่ปิงอ่ะยังไงหนูก็ชอบชื่อพี่ปิงวันนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
พี่มหา แรงกดดันไฟรักนิรันดร์การอะไร
เออเออ
ตะไคร้อะไรสักอย่างเฮ้ยแต่พี่ชอบชื่อของนีนี่ด้วย
อืม
ไหนอ่ะ
ใครไม่ดัน
อ๋อใครไม่ดันกันนะ
ใครไม่ดันกดดัน
แต่โชคดีนะที่ center เราเป็นแชมพูเราเลยไม่ได้ชื่อนั้นนะ
เออ
ลองคิดดูถ้าเราบอกว่าสวัสดีค่ะเพลงใหม่ของพวกเรานะคะอัลบั้ม
อืม
Eien Pressure ใครไม่ดันกดดันค่ะ
ก็น่ารักดีนะ
โอ้
เฮ้ยทำไมแชมพูพูดมันก็ดูดีอยู่นะ
มันน่ารักน
เออ
อาจจะเป็นชื่อเพลงที่แมสก็ได้
ะ
โอ
อะ
้
แล้วเคียร่าล่ะชอบชื่อนี้ไหม
อืม
ความจริงหนูก็ชอบชื่อนี้นะคะเพราะรู้สึกว่าแบบมัน
ใครไม่ดันกดดันนะ
ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ
ชื่อผูกพัน
เคียร่า
วัฏจักรแห่งรัก
พันนี่
จากแห่งรัก
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะผูกพันนิรันดร์ใช่
พันนิลานเออ
รู้สึกว่าเป็นชื่อที่น่ารักแล้วก็แบบเหมาะกับพี่แชมพูดีค่ะ
อืม
ใช
ใช่
ค่ะที่จ่ริงมันก็มีแบบว่า member ช่วยกันตั้งมาอีกทีตอนแรกก็จะมีแค่นิรันดร์แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดอยากให้อบอุ่นแล้วก็อยู่กับพวกเรานานๆก็เลยเพิ่มคำว่าผูกพันเข้าไปด้วยก็จะดูแบบว่าอบอุ่น
อืม อ๋อ
ใช่เพราะว่าแบบพวกเราทั้ง 25 คนอ่ะผูกพันกันอะไรอย่างนี้แล้ว
ขึ้น โอบกอด
อืม
ใช
เป็นแบบ
่
อัลบั้มแรกของพวกเราที่แบบว่ามันผูกเรื่องราวตั้งแต่ซิงแรกด้วยอะไรอย่างนี้พวกเราก็เลยใช้คำว่า
อืม
ต้อง
ผูกพัน
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่แต่ว่าในแบบในคอนเทนต์อาจจะแบบไม่ได้แบบให้ดูทั้งหมดไงเพราะว่าแบบ
โอ
ไม่ได้สอน
มัน้ก็อุบไปบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่มันอืม
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรพูด
ใช่จริงๆแล้วมันเป็นแบบมันมีเรื่องราวมากกว่าจะมาเป็นชื่อนี้แบบว่าตบตีกันแบบสุดๆ
ใช่ค่ะ มีความหมาย
ใช้เวลานานกว่า10 กว่านาที
โอ้คลิปคือครึ่งชั่วโมง
เออ
โอ
เลยใช่ไหม้ โอ้โห
เออทานเหรอ
เราก็ตัดให้ทุกคนเหลือเท่าไหร่นะที่
โห กว่านาที
ดูแล้วแต่คือไม่ได้ดูนาทีไงทุกคน
เห็นไหมว่าเราตั้งใจมากขนาดไหนทุกคน
เราดูเพลินๆเนี่ยเราดูเพลินๆ
ดูค่ะดูค่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้ทุกคนรู้หรือเปล่าเพราะว่าท่อนแรกๆอ่ะทำไมมันเกิดคอนเทนต์แบบนี้
โอ
มันท่อนแรกมันทุก้ครั้งที่มารีนาเลือกเพลงของมาจาก original ญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วมีภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มันต้องมีภาษาไทยด้วย
ปกติมีชื่อไทยมาอยู่แล้ว
แต่ว่ามันใช่ใช่มันต้องมีทุกปกติมีอยู่แล้วแล้วก็ท่อนแรกก็มีเท่านี้จำชื่อเพลงอะไรไม่ได้อะถ้าท่อนแรกมีถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นมันไม่ค่อยเข้าใจกับมันเป็นภาษาไทยกับภาษาญี่ปุ่นเท่าไหร่ก็เลย
อ๋อ
เอ๊ะมันทำยังไงถ้าเป็นลินาคิดก็ลินาก็มันไม่ค่อยมี vocabulary ของภาษาไทยอยู่เท่าไหร่
อ่า
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันถ้ามันน้องๆคิดกันเอ๊ะมันรู้สึกแต่มันมีความน่ารักอะไรมันเป็นเหตุผลอะไรที่มันความหมายที่ดีหรือเปล่าก็เลยมันเกิดคอนเทนต์แบบนี้
อ๋อ อ่า
อ่
ก็คือพี่นะอยากให้พวก่เราแบบว่าช่วยกันตั้งเอง
ใช ใช่เพราะถ้าลีนาคิดเองน่าจะไม่ไหว
เพราะว่าครั้งนี้
<laughs> ก็เลยให้ทุกคนคิด
เป็นครั้งแรกที่เรามีทั้งชื่อภาษาอังกฤษแล้วก็ชื่อภาษาไทยเพราะว่าทุกครั้งที่เรามีเพลงเราก็จะมีชื่อแค่แบบว่าเชียงใหม่106ก็จะมีแค่ชื่อเดียวเลย
เออ อืม เออใช่ใช่ใช่เออเออ
เมลอนจูนก็จะมีชื่อเดียวมารีมีชื่อเดียวแต่อันนี้ก็คือแบบมี AN Pressure ผูกพัน
สอง
ใช่ใช่
นิรันดร์ใช่
แต่หนูว่าดี
special
อืม
มากๆเลยค่ะ
มาก
เพราะว่าทำให้มีอะไรแปลกใหม่แฟนคลับก็แบบมีอะไรติดตามเยอะแยะมากมายค่ะ
อืม อืม
ใช่แล้วบอกเลยว่าเราไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์ไปแค่นั้นแน่นอนต้องรอ
ชอบ
ใช่
แน่นอนค่ะทุก
ติดตาม
มีเยอะ
ใน
คน
เยอะ
YouTube CGM48 นะคะ
เราคอนเทนต์เยอะมากๆมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ ต้องรอดูเลย
ใช่ต้องเช็ค official ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ติดตามนะคะทุก
<laughs>
ใช
คน
ใช
ห้ามพ่ลาด
่
แล้ว
เลย